อืม ไปไหนไปไหน Double S อืม อืมอืม อืม ข้างหลังต้องมีระบบเบรกนะน้ำหนักเกินเจ็ดร้อยห้าสิบโล อ้าวผู้โดยสารหาร่มก่อนนะคุยกับคนขับหน่อย ไปนะตามสบายสักสิบห้านาที อืม เป็นไงอืมท่านผู้รับเหมา
ครับ
อืมเป็นไงบ้างเราผิดถูกยังไงพอพิจารณาตัวเองได้ไหม
ครับ
<laughs> อะไรบ้างที่ผิดอยู่ อืม
ลากสูงเหรอครับ
ฮะ
รถลากสูง
อะไรนะ
ไอ้รถลากสูง
อืมรถพ่วงเราต้องจดทะเบียน น้ำหนักบรรทุกเกินเจ็ดร้อยห้าสิบโลต้องเป็นมีระบบเบรกนะ ต้องมีบังโคลนท้าย อืม บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ประคำครับ
ประคำนี่ ทำไมพี่ผมคุ้นหน้าจังอ่ะ ไม่เคยเห็นกันอยู่นี่ <laughs>
ก็อันนี้ของผู้ใหญ่หมานประคำนะครับ
ผู้ใหญ่หมานนี่ อืมอ่ะนั่งก่อน เข้าร่มก่อนนะ เข้าทางนี้ก็ได้
ไม่อะ
อืม อืมมาฟังมาฟัง อืม คืองี้รถพ่วงเราต่อใช้กันเองเนี่ยนะ
ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาก่อน หนึ่งใช้รถไม่จดทะเบียน สองคัน นะ ตัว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 ลากนะมี รถแมคโครต้องจดนะ
อ๋อ
ต้องจดทะเบียนรถพ่วงก็ต้องจดทะเบียน อืมแล้วของเราระบบน้ำหนักนี่มีแหนบมีอะไรไหมมีตะปิงไหม มีโชคไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่มีเวลาขึ้นเนินมันก็จะเป็นปัญหานะ อืม อยู่ประคำ ไปทำงานที่ไหนล่ะ
เอาไป เก็บงานกับไอ้บ้านขาม
อืม
งานอนามัย
อืมบ้านขามนี่นี่ช่างอะไรบ้างกันเนี่ย
ก็ก่อสร้างครับ ปูนช่างไม้ช่างสี
นี่ช่างปูนเหรออีกไกลไหมไปถึงเนี่ย
จากนี้ไปก็สี่สิบกิโลครับ
อืมอ้าวนั่งก่อนนั่งก่อนเอาโต้งเชิญ อืม อ่ะเอาใบขับขี่ถ่ายรูปใบขับขี่เข้าไว้นะจะได้คืนใบขับขี่เข้าไป อืม รถพ่วงต้องจดทะเบียน ต้องมีอ่าห้องน้ำนี้ เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวดูกันไปเข่ากระล้านเขาก็ได้ อืมอ่านี่นี่โทษทีนี่บริษัทผมเนี่ยคันสีแดงเนี่ยเข้าไปเลย บอกว่าพี่โรจน์มาให้มาเนี่ยบริษัทศิริมาศเนี่ยเข้าไปเลยเปิดไปแล้ว ของผมเอง อืม คือเข้าใจเนาะเดี๋ยวก่อนเข้าใจไหมว่าต้องจดทะเบียนรถ รถพ่วงกับรถแมคโคร ตอนนี้แมคโครมีใบอินวอยใช่ไหม
ลูกพี่ลูกพี่ซื้อมาไม่รู้เหมือนกันก็
อืม เออ
ไอ้
คือคือคือรถราเนี่ยมันมีราคา สาเหตุที่ต้องทำทะเบียนจะได้รู้เป็นของใคร
อ๋อ
ถ้าเราติดทะเบียนไว้ใครลักของเรามันมีทะเบียนนะ คนที่ไม่มีทะเบียนก็คือตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าลักเข้ามาใช่ไหมแต่ที่ผมไม่ตั้งข้อกล่าวหาว่าลักเข้ามาพอเห็นว่าคนที่ลักมันจะลนลานแสดงพิรุธของเรานิ่งๆเฉยๆแสดงว่าของเราเอง อืม โอเค เอ่อสองคันนะ สองคันเนี่ยถ้าตามหลักข้อกฎหมายนะ อ่าปรับไม่เกินสองหมื่นบาทแต่ละคันนะแยกกันนะตอนนี้ถามว่าจะให้ผมปรับเท่าไหร่ หรือจะเอาไปสั่งก็ได้
เงินสดไม่มี
<laughs> เราเราต้องคิดเออ
เงินสดไม่มีนะครับเมื่อวานเมื่อวานลูกพี่
อ่า เออเออ เออให้ให้ให้คิดเอง
ใช่
อืม
โทรโทรบอกลูกพี่ได้ไหมครับนี่
อืมอะไรนะ
โทรบอกลูกพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยยินดีเลยบอกลูกพี่เลยครับผมผมคุยด้วยก็ได้ยินดีเลย ทางขนส่งนางรองเนอะอืมอยู่ด้วยกันนี่แหละ อืม